ตาหน่อยมันหูตกมันดอก
แมนอยู่
เฮ้ย
พูดแต่ว่าจุกขี้ลายว่าผ้ากันเห็นจุกหรอ
ธรรมดา
บรรยากาศยามเย็นนะครับบรรยากาศยามเย็น
ตายเนาะขอสำรวจเนาะต้องงานไข่ขอต้องงานสิเนาะตายแล้วเนาะตายหมดเลยว่ะมาอยู่นี่
ครับสนใจติดต่อแรงงานได้นะครับผมกับเอ่อเล็กเทอร์โบครับ ครับตอนนี้ก็บรรยากาศก็
เอาใช่ป่ะ
รูปหล่อ นิสัยดีนะครับผม
เจอเจอกันวันที่สิบเก้านะครับเจอกันวันที่สิบเก้าสระแก้ว
ครับโอ้สุดยอดเลยครับ ครับเร็วบนสูงบนเสียงดังก่อนเสียง ครับดัง ดังเลยเสียง
มาแล้ว
เออ ครับเขานุ่มนวลนะครับ
หัวหูดากเอ้ย
เสียงมันตด
โอ้ใหญ่กูคุยเสียงยังน้อยๆอยู่
อืมเสียงมันตด
อยู่กับเราครับบรรยากาศบ้านทุ่งครับเย็นๆครับเย็นๆ ไม่นี่ครับที่ให้น้องเล่นน้ำครับ แต่ปล่อยไม่ได้นะครับปล่อยไม่ได้ต้องมีควานนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวน้องไม่ขึ้นนะครับ